How to boil the noodles to make them soft and chewy เคล็ดลับในการลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวให้เหนียวนุ่มน่าทาน การลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวให้อร่อยไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป เพียงแค่เราเอาใจใส่ตั้งแต่การควบคุมความเดือดของน้ำไปจนถึงระยะเวลาในการลวก เส้นไม่ติดกัน ไม่อืดและไม่เละจนเกินไป เอาล่ะ ใครอยากรู้วิธีลวกเส้นให้อร่อย ก็ตามเรามาดูกันได้เลย นอกจากนี้อย่าลืมทำตามขั้นตอนที่เรานำมาฝาก รับรองว่าทั้งง่าย และช่วยเพิ่มความน่ารับประทานให้กับเส้นก๋วยเตี๋ยวของเราได้อย่างแน่นอน อย่ารอช้า เรามาเริ่มกันที่เส้นบะหมี่เหลือง หรือเส้นบะหมี่ไข่ เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวที่มีแป้งคลุกอยู่ เพื่อไม่ให้เส้นติดกัน การลวกเส้นบะหมี่ให้อร่อย ตัวเส้นจะต้องเหนียวนุ่มและไม่อืดจนเกินไป 1. ก่อนนำเส้นลงลวก ให้ใช้มือคลี่เส้นบะหมี่ก่อนใส่ลงตะกร้อ 2. นำเส้นไปล้างเขย่าในน้ำเย็น เพื่อล้างแป้งส่วนเกินออก 3. ตั้งน้ำให้เดือดแล้วนำเส้นบะหมี่ไปลวก ใช้ตะเกียบคนให้เส้นกระจายตัวจนสุก ใช้เวลาลวกประมาณ 30-40 วินาที แล้วแต่ความหนาของเส้น 4. เมื่อเส้นสุกดี ให้นำเส้นไปจุ่มในน้ำเย็นอีกครั้งแล้วสะเด็ดน้ำ ต่อกันที่วุ้นเส้น เป็นเส้นที่มีส่วนประกอบหลักจากแป้งถั่วเขียวผสมกับแป้งมัน เมื่อลวกสุกจะมีลักษณะเป็นเส้นใสเหมือนวุ้น วุ้นเส้นที่อร่อยจะต้องมีลักษณะเหนียวนุ่ม เส้นใส ไม่เละจนเกินไป และตัวเส้นต้องไม่ติดกันเป็นก้อน 1. แช่วุ้นเส้นในน้ำเปล่าก่อนนำไปลวก ประมาณ 5 นาที จนเส้นอ่อนตัวลง 2. ตั้งน้ำให้เดือด แล้วนำวุ้นเส้นใส่ตะกร้อลงไปลวกประมาณ 20-30 วินาที 3. นำวุ้นเส้นมาแช่ในน้ำเย็นแล้วสะเด็ดน้ำ ต่อกันที่เส้นเล็ก เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวยอดนิยม ซึ่งเป็นเส้นที่หลายๆ คนมักบอกว่ากินที่ร้านอร่อยที่สุด เส้นเล็กที่อร่อยจะต้องมีความเหนียวนุ่ม หนึบสู้ฟันเล็กน้อย สำคัญคือ เส้นจะต้องไม่ขาดและไม่ติดกันเป็นก้อน 1. ตั้งน้ำให้เดือด จากนั้นนำเส้นลงไปลวกนานประมาณ 5-10 วินาที 2. นำเส้นไปล้างในน้ำเปล่า1ครั้ง สะเด็ดน้ำ แล้วรีบนำไปคลุกน้ำมันกระเทียมเจียวผสมน้ำมันกากหมู ให้น้ำมันเคลือบเส้นจนทั่ว ต่อด้วยเส้นหมี่ขาว เป็นอีกหนึ่งเส้นก๋วยเตี๋ยวที่เอามาทำเมนูอะไรก็อร่อย ลักษณะเส้นหมี่ที่อร่อย จะต้องมีความเหนียวนุ่มไม่แห้งแข็ง และจับตัวเป็นก้อน 1. นำเส้นหมี่แห้งมาแช่ในน้ำเปล่าประมาณ 3 นาที ให้เส้นอ่อนนุ่มลง แล้วเทออกจนหมด 2. พักเส้นหมี่ไว้อีกประมาณ 10 นาที ให้เส้นอิ่มน้ำ 3. ตั้งน้ำให้เดือด นำเส้นหมี่ลงลวกประมาณ 5-10 วินาที แล้วสะเด็ดน้ำ 4. นำไปคลุกน้ำมันกระเทียมเจียวผสมน้ำมันกากหมู และสุดท้ายเส้นใหญ่เป็นอีกหนึ่งเส้นก๋วยเตี๋ยวที่เข้ากันได้ดีกับเมนูเย็นตาโฟ โดยเส้นใหญ่ที่อร่อยจะต้องมีความสุกที่พอเหมาะ เส้นต้องไม่เละจนเกินไป เพราะจะทำให้เสียอรรถรสในการทาน 1. ตั้งน้ำเดือด ใช้มือยีเส้นใหญ่ไม่ให้ติดกันก่อนลวก 2. นำเส้นใหญ่ลงลวก เขย่าตะกร้อลวกก๋วยเตี๋ยวประมาณ 2-3 ครั้ง แล้วรีบนำเส้นขึ้นสะเด็ดน้ำทันที จากวิธีการทั้งหมดเราจะรู้ได้อย่างไรว่าความเหนียว นุ่ม ที่เราลวกเส้นนั้นแตกต่างกันอย่างไร นอกเหนือจากการเซนซอรี่ที่ใช้โดยผู้ชำนาญการแล้ว เรายังสามารถวัดเนื้อสัมผัสในรูปแบบของตัวเลข ที่สามารถนำไปวิเคราะห์ ปรับปรุง พัฒนาและวิจัยได้ ซึ่งในวันนี้ปุ๊กมาพร้อมกับเครื่อง BRAVO Food Texture Analyzer Model TA Prime สำหรับการทดสอบลักษณะเนื้อสัมผัสของอาหาร ซึ่งตัวเครื่องนี้จะมี Capacity อยู่ที่ 1 กิโลนิวตัน เหมาะสำหรับคุณลูกค้าที่ต้องการทดสอบ Cook Noodles with different noodles content using tensile test ที่ใช้วัดลักษณะเนื้อสัมผัสของเส้นก๋วยเตี๋ยว โดยในการทดสอบในวันนี้นั้นจะทำการทดสอบ Cook Noodles with different noodles content using tensile test โดยสามารถเลือกวิธีการทดสอบจาก Library ได้เลย หรือจะกำหนดเองโดยผู้ใช้งานก็ได้เช่นกัน สะดวกและใช้ง่ายมากๆเลยนะคะ จากนั้นนำตัวอย่างที่เตรียมไว้มาทดสอบ และอุปกรณ์ที่เราใช้ในวันนี้คือ Noodle Test Rig และเลือกใช้ Load cell Capacity 50 นิวตัน เงื่อนไขในการทดสอบ Test Method Preload 0.2 นิวตัน Test Speed 6 มิลลิเมตรต่อวินาที ผลที่ได้จากการทดสอบจะเกี่ยวข้องกับปัจจัยต่างๆที่ส่งผลต่อค่าที่ต่างกันเช่น อุณหภูมิของน้ำเดือด ระยะเวลาในการลวก อุณหภูมิของน้ำเย็น ระยะเวลาในการทดสอบ และความชำนาญในการเตรียมตัวอย่าง และอื่นๆ ดังนั้นควรเปรียบเทียบวัสดุเมื่อทดสอบภายใต้สภาวะเดียวกันเท่านั้น โดยการทดสอบจะได้ค่า Maximum Load หรือ Hardness คือค่าสูงสุดบ่งบอกถึงความแข็งของเส้นก๋วยเตี๋ยว ยิ่งมีค่าน้อยคือเส้นจะเละมาก มีหน่วยคือกรัมฟอร์ส Elongation at break คือการยืดบ่งบอกถึงความเหนียวของเส้นก๋วยเตี๋ยว มีหน่วยคือเปอร์เซ็นต์ Young's Modulus โมดูลัสของยัง หรือโมดูลัสของสภาพยืดหยุ่น เป็นค่าบอกระดับความแข็งแรงของเส้นก๋วยเตี๋ยว ยิ่งมีค่ามาก แสดงว่าเส้นมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างน้อย ในขณะที่เรามีการทดสอบแรงดึง มีหน่วยคือกิโลปาสคาล BRAVO Food Texture Analyzer Model TA Prime มาพร้อมกับหัว probe และ fixture ที่รองรับการทดสอบลักษณะเนื้อสัมผัสของอาหาร ยา เครื่องสำอาง บรรจุภัณฑ์ได้หลากหลายประเภท และควบคุมการทำงานผ่าน BlackHole Software ที่สามารถอ่านค่าการทดสอบได้ในทันที อีกทั้งยังสามารถ Export Report ไปยัง Excel และ Print Report ได้จากการสั่งการผ่านโปรแกรมได้โดยตรง ใช้งานง่าย มาพร้อมไลบรารีที่ครอบคลุมทุกการทดสอบ และยังมีฟังก์ชัน Probe Guide ให้คุณลูกค้าได้ทราบถึงการใช้งานหัววัดในแบบต่างๆ ได้โดยตรงจาก BlackHole Software ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ เป็นการทดสอบ Cook Noodles with different noodles content using tensile test โดยเครื่อง BRAVO Food Texture Analyzer Model TA Prime ของเราตัวนี้ค่ะ สำหรับคุณลูกค้าที่สนใจสินค้านะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ 02-328-6878 หรือรายละเอียดที่ขึ้นบนหน้าจอของท่านได้เลยค่ะ ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา เทค ควอลิตี้ ด้วยนะคะ